เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเพาะเมล็ดกันนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ เอาเมล็ดใส่เข้าไปในฟองน้ำนะคะ ใส่ไม่ต้องให้ลึกมากนะคะ ให้เห็นพอเห็นสีดำของเมล็ดอยู่นะคะ จากนั้นก็ใส่เข้าไปในถ้วยแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มทุกเช้าเย็นนะคะ วางไว้ในที่อากาศปลอดโปร่งนะคะ แต่ว่าอย่าให้โดนแสงแดดนะคะ เพราะว่าช่วงแรกของการเพาะต้นกล้าเนี่ย ต้นกล้าเขายังไม่ต้องการแสงแดดก็หาอะไรมาปิดไว้นะคะ ไม่ให้เม็ดมันโดนแสงแดดค่ะ จากนั้นอีก2วันนะคะ ต้นกล้าจะเริ่มงอกออกมาลักษณะนี้นะคะ แต่ยังไม่มีรากนะคะ ต้นกล้าจะได้สารอาหารจากในเมล็ดเคลือบที่เคลือบสารอาหารอยู่นะคะ ช่วงระยะนี้เนี่ยเรียกว่าระยะการเพาะกล้า เรายังให้น้ำเปล่าอยู่นะคะ อีกประมาณ 2-3 วันนะคะใบอ่อนจะเริ่มงอกออกมาลักษณะนี้นะคะ เป็นใบเล็กๆค่ะ จากนั้นอีก 3-4 วัน หรือประมาณ 5 วันนะคะ จะเริ่มเห็นใบอ่อนออกมา2ใบเล็กๆนะคะ ลักษณะนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่มีรากออกมานะคะ พอต้นไหนที่เริ่มมีรากออกมาเล็กน้อยเนี่ย เราสามารถเคลื่อนย้ายออกให้ได้โดนแสงแดดยามเช้าได้มากขึ้นนะคะ แต่อย่าให้โดนแสงแดดเต็มๆตอนช่วงกลางวันนะคะ จากนั้นจะเริ่มย้ายออกไปนะคะ ประมาณ1สัปดาห์นะคะ จะเริ่มเห็นรากออกมาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีประมาณ 3-4 ใบ ช่วงนี้สามารถโดนแดดได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงต่อวันนะคะ แต่ว่าเน้นว่ายังเป็นแดดช่วงเช้าอยู่นะคะ หลังจากนั้น1สัปดาห์จะเริ่มเคลื่อนย้ายออกให้โดนแดดได้มากขึ้นนะคะ
ที่เมล็ดมันงอกออกมาแล้วเริ่มมีรากแล้วเนี่ยเราย้ายมาให้ได้รับแสงรำไร ขนาดนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นอยู่ในขั้นอนุบาลหนึ่ง ก่อนที่จะเริ่มงอกรากออกมา จากอนุบาลหนึ่งเนี่ยก็คือช่วง 1-2 สัปดาห์ หลังจากที่มันงอกรากออกมาแล้วเนี่ย งอกรากออกมาแล้วเราก็จะย้ายไปสู่อนุบาลสอง จากนี้ก็จะเป็นอาทิตย์ที่2และสัปดาห์ที่2เรียกว่าจะเป็นอนุบาล2แล้ว
อนุบาล2ก็เริ่มโตแล้วนะคะ เตรียมย้ายเข้าสู่รางปลูกจริงได้แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะเริ่มให้ปุ๋ยแล้วนะคะ โดยที่เราจะปล่อยให้น้ำไหลจากหัวรางเนี่ยไปยังท้ายราง ซึ่งก็เป็นระบบ NFT ของเรานะคะ ต้นที่มีรากยาวนะคะ ก็จะสามารถรับอาหารจากในระบบน้ำไหลของเราได้นะคะ รากพวกนี้เนี่ยจะเริ่มหาอาหารเองได้แล้วนะคะ ต้นไหนที่มีรากยาวโตพอที่จะเลื่อนชั้นได้เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเตรียมย้ายเข้าสู่รางปลูกจริงค่ะ เราจะดูการเจริญเติบโตของต้นจากความยาวของรากนะคะ ถ้ารากไหนที่ยังไม่ยาวเนี่ย เราก็จะยังไม่ย้ายเข้าสู่รางปลูกจริงนะคะ
ขนาดนี้ก็จะย้ายไปได้แล้ว ก็จะย้ายออก สู่รางปลูกจริงประมาณ สัปดาห์ที่3เราก็จะ สู่รางปลูกจริงขนาดนั้นที่เราล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะ หลังจากที่ปลูก เก็บผลผลิตออกไปหมดแล้วเราก็ล้างเสร็จเราก็จะเอาต้นกล้าที่จะปลูกใหม่ เอาไปใส่ในรางปลูก รวมทั้งหมดก็ประมาณ 45 วันถึง 50 วัน จากที่เพาะเมล็ดจนกระทั่งเก็บเกี่ยวได้
หมดรอบการปลูก1รอบนะคะ รางที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องเทน้ำทิ้งออกเพื่อที่จะได้เอารางเนี้ยไปเพาะปลูกเมล็ดรอบใหม่นะคะ น้ำปุ๋ยที่เหลืออาจารย์ก็ไม่เททิ้งเปล่าๆนะคะ อาจารย์ยังเอาไปรดน้ำต้นไม้บริเวณข้างเคียงอีกด้วยค่ะ ใช้ปุ๋ยได้อย่างคุ้มค่าจริงๆเลยนะคะ
ผ่านไป 45 วันนะครับ ต้นมันก็โตประมาณ 1 ขีดได้ เราก็จะเก็บขึ้นมา เก็บขึ้นมาเนี่ย มันจะมี ใบแรกๆเกิดที่ มันตายแล้วเนี่ย มันก็จะอยู่ข้างล่างนี้ เราก็จะเด็ดทิ้งนะครับ หรือว่าอันนี้ก็รอการล้าง ขายหมดทุกวันครับ
ผักที่ได้อายุแล้วนะคะ ประมาณ 45-50 วัน เราจะเก็บมาล้างให้สะอาดนะคะ เพื่อเตรียมออกสู่ตลาดต่อไปค่ะ เราจะไม่ตัดรากออกนะคะ วิธีการนี้เป็นวิธีการยืดอายุผักให้อยู่นานขึ้นนะคะ ถ้าเราเก็บไว้ในตู้เย็นเนี่ย เราสามารถเก็บไว้ได้อีกประมาณ 2 อาทิตย์เลยค่ะ